สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ที่มีชื่อว่า
Disaster City Math
ผมนะครับ นายจิรสุขศรีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยการอดิศักดิ์ศิริกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวราวิจิตรสกุลรัตน์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ในปัจจุบันภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม พายุ และดินถล่ม ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสิ่งก่อสร้างและโครงสร้างพื้นฐานหลายพื้นที่ทั่วโลก อย่างไรก็ตาม การจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการวางแผนเชิงโครงสร้างในสถานศึกษา ส่วนใหญ่มักอยู่ในรูปแบบเชิงทฤษฎี ทำให้ผู้เล่นขาดโอกาสในการทดลอง วิเคราะห์ และตัดสินใจ จากสถานการณ์ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริง จากปัญหาดังกล่าว คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการพัฒนาบอร์ดเกมเชิงวางแผนการจัดการภายใต้สถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยจำลองสถานการณ์ การจัดวางสิ่งก่อสร้างประเภทต่างๆ ภายในภายในเมืองภายใต้เงื่อนไขภัยพิบัติต่างๆ การผู้เล่นจะต้องมีการใช้หลักทางคณิตศาสตร์ในการตัดสินใจ เช่น การคำนวณค่าความแข็งแรง ประเภทโครงสร้าง การเปรียบเทียบอัตราส่วนและสัดส่วนความน่าจะเป็น ต่อการเกิดความเสียหาย รวมถึงผลกระทบจากความเสียหายที่เกิดขึ้น บอร์ดเกมนี้พัฒนาขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และการตัดสินใจเชิงเหตุผลบนพื้นฐานของข้อมูลทางคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบ และการวางแผนสิ่งก่อสร้างอย่างเหมาะสมครับ
โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะของทางด้านคณิตศาสตร์ของผู้ที่เล่นเกมค่ะ แล้วก็เป็นสื่อคณิตศาสตร์ค่ะ ใช้ในการเรียนรู้ค่ะ
โดยสมมติฐานของเรานะคะ ก็คือบอร์ดเกมของเราเนี่ยจะสามารถใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้บูรณาการกับสิ่งอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ มีความพึงพอใจ ค่ะ
ต่อไปเราจะมาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นกันนะคะ
อุปกรณ์อย่างแรกนะคะก็คือลูกเต๋าค่ะ
อย่างที่สองนะครับก็คือการคำถาม โดยการคำถามจะมีทั้งหมดสี่ระดับก็คือ ง่าย กลาง ยาก แล้วก็พิเศษ ซึ่งในแต่ละระดับนะครับ จะมี จะได้เหรียญที่แตกต่างกันไปตามระดับครับ ก็คือง่ายก็จะได้หนึ่งเหรียญ ระดับปานกลางจะได้สองเหรียญ ระดับ ยากจะได้สามเหรียญ ระดับพิเศษจะได้สี่เหรียญครับ
ต่อไปจะเป็นการ์ดโจมตีนะคะ เอาไว้โจมตีผู้เล่นค่ะ
ต่อไปจะเป็นนาฬิกาปรับเวลานะคะหนึ่งนาทีค่ะ
ต่อไปจะเป็นเหรียญนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการ์ดภัยพิบัติค่ะ โดยการ์ดภัยพิบัติเนี่ยเราจะสุ่มทุกๆสามตาค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวการ์ดตึกค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นตำแหน่งบนแผนที่นะครับ โดยจะมีทั้งเลข สองถึงสิบสอง โดยจะไม่มีเลข เจ็ด นะครับ
ต่อไปก็คือการ์ดและต่อไปก็คือตัวแผนที่นะคะ
และสุดท้ายนะคะสำหรับผู้ชนะของเราเนี่ยเรามีการ์ดที่ระลึกด้วยค่ะ โดยผู้ที่ชนะเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ จะได้การ์ดสีทองค่ะ แล้วก็อันดับที่สองจะเป็นการ์ดสีเงินค่ะ อันดับที่สามจะเป็นการ์ดทองแดงค่ะ และอันดับที่สี่นะคะจะเป็นการเข้าร่วมค่ะ
ในส่วนของวิธีการเล่นนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำการทอยลูกเต๋าเพื่อหาผู้ที่จะได้เล่นคนแรกค่ะ โดยเราจะหาผู้เล่นคนแรกได้จากผู้ที่ทอยลูกเต๋าได้แต้มมากที่สุดค่ะ หากแต้มซ้ำจะต้องทอยใหม่จนกว่าจะได้ผู้ที่แต้มมากที่สุดค่ะ
และต่อไปนะคะเราจะวางสุ่มวางตัวเลขนะคะ บนแผนที่ค่ะ เพื่อกำหนดหมายเลขแต่ละเขตค่ะ
ต่อไปนะคะ เมื่อเราเริ่มตาแรกเนี่ย เราจะทำการแจกการ์ดตึกหนึ่งใบค่ะ แล้วก็แจกเหรียญห้าเหรียญค่ะ
จากนั้นนะคะเราจะแจกการ์ดโจมตีให้กับผู้เล่นแต่ละคนค่ะ คนละหนึ่งใบค่ะ
ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการให้ผู้เล่นเนี่ยหยิบเลือกการ์ดคำถามขึ้นมาระดับใดก็ได้คนละหนึ่งใบค่ะ และเราจะมีเวลาให้ทุกคนเนี่ยได้คิดคำถามคนละหนึ่งนาทีค่ะ
จากนั้นนะคะเราจะเอาเหรียญที่ได้จากการตอบคำถามนะคะ ไปประมูลใช้ใช้ประมูลตึกในรอบถัดๆไปได้ค่ะ แล้วก็ทุกๆสามตานะคะ จะมีการสุ่มการ์ดภัยพิบัติขึ้นมาค่ะ แล้วก็เราจะดูค่านะคะที่การ์ดภัยพิบัติ ว่า ว่ามีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่าตึกที่เรานะคะ ที่เราจะสุ่มโดยการทอยลูกเต๋าค่ะ
ผลคะแนนความพึงพอใจนะครับ ผล ผลการประเมินระดับความพึงพอใจต่อผู้เล่น โดยภาพรวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสอง เมื่อพิจารณาเมื่อพิจารณาตามประเภทหัวข้อ พบว่าหัวข้อที่มีระดับความพึงพอใจสูงที่สุด ได้แก่ ความรู้ที่ได้รับจากสื่อการเรียนรู้ ค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดเจ็ด คะแนน การประยุกต์ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดห้า คะแนน ความชัดเจนของกติกา และระดับความซับซ้อนของการเรียนรู้ ค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดสาม คะแนนครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นผลการประเมินความพึงพอใจต่อสื่อการเรียนรู้ บอร์ดเกม Disaster City Math ค่ะ พบว่าอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสอง ค่ะ
จากผลการทดลองนะคะ เราจะพบว่า ผลเนี่ยได้ไปสอดคล้องกับสมมุติฐานของเราที่ได้ตั้งไว้ค่ะ ก็คือบอร์ดเกมของเราเนี่ยสามารถใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ได้อย่างดีค่ะ รู้ได้จากคะแนนของผู้เล่นที่มีการพัฒนามากขึ้นค่ะ และมีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ บอร์ดเกม Disaster City Math เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ